มาแล้วบักขี้ดื้อไปผูกเลย เนียนเนียนเนียน เนียน เนียน เฮ้ยเนียนเนียน บัว หืมหืมหืม หืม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  หืมหืมเบิ่งเบิ่ง หืมหืม
สอง ง่ายดิ มัดนี่
หืมเอาเอาเอา เอาเอา เอาเออเอา เออ ลงมาลงมาแล้วลงมา อันนั้นไปเก็บกันได้นั่นของน้องมี เอ้ยบักบัว เทิงกินครับ เทิงกินเทิงขึ้น เป็นแต่รำคาญอีหลีเนาะพี่น้องเบิ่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 ง เบิ่ง แม่ไล่ให้แน่ นั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งไปเจียวมาแล้ววะเจียวมาแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเขากินกันน่ะเบิ่งเบิ่ง เออเพิ่นน่ะชื่นมาแล้ววะ เบิ่งเขากินกันน่ะเบิ่งว่ะ เบิ่งเบิ่งบักบัวว่ะ เออ เบิ่งเบิ่ง ดูว่ะโอ้ยบ่ค่อยจะอยากดอกพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ดูความรุกลี้ลุกลน หนีหนีหนีพุ่นพุ่นเบิ่งลูกชายจ้ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เออนาโน่ก็หนีแล้วหนีอีก โน่นาโน่วิ่งหนีแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแล่นหนีบักบัว เฮ้ยเจอขึ้นเจอขึ้น เออแล่นหนีบักบัวแล้ว เอ้ยซอยแด่ซอยแด่ เจอของแท้แล้วเจอของแท้แล้ว เจอของแท้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวของแท้เนาะ ของแท้เนาะบัวบานเนาะ ไปไปไปขอไป คิดดี เห็นตัวอยู่ป่ะล่ะเจียว ขอเอาอันใหม่ก็ได้ไอเอาของให้ไอเจียวนะตัวอยู่อันหนึ่งอ่ะ ตัวน้อยอ่ะ เอาบัวไปเก็บครับ เสร็จแท้โอ้ยกำลังสนุกเลยอะ สนุกแต่บักบัวแหละครับพี่น้องโอ้ย เออ กำลัง เอ๊ะหนึ่งตัว นี่แหละชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ นาโนกาว ต้องมาเจอสามีอย่างนี้เหรอจ๊ะ แม่ ครับเด็กๆเริ่มทำความสะอาดแล้วฮะ หัวหน้าแก๊งไก่กันนะ3 คนน่ะเข้ามาได้แล้ว แก๊งไก่อ่ะ3 คนน่ะ เร็วเร็ว
มันเอาหนูได้ตัวนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เออ เออ เอาเอาเอาอีกแล้ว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  กินนม ผมใช่ ผมใช่อยู่ ผมใช่ผมใช่ เอาไพ่คนหนึ่งเอาน้ำไปสากินกันแล้ว สร้างกินน้ำไป ฉีดวางใหม่ตีได้ไหนกันนะฉีดมา เอา ลังมากินมันก็ได้หนึ่ง ไอ้แดงๆเห็นไหม กระมังแดงๆไหม
กระมังแดงใส่นะ
เออหลังเก่าด้วย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เนี่ย ไปเอากะละมังแดงมาให้วะ
เบิ่งเบิ่ง มึงบอกจอมหืนเฮาแหมโอ้ยเนาะ เบิ่งก็ไปล่อเขาโอ้ยมาว่าที่รักเตะซะนี่มันใส่เตะให้ซะ ดื้อหลายบ่ มันล้อฉันบ่ เออ บ่ให้ขึ้นบ่หาบ่ให้ขึ้นบ่หา บ่ให้ขึ้นมาล่อมาล่ออีกด้วยด้วยโอ้โฮ มาทำให้อยากแล้วก็จากไปเฉยๆนี่แหละ เอาใส่เลยล้างเอา เอาใส่แล้วก็ล้างเอาเป็นดอก โนสายยั่วครับโนสายยั่ว โนสายยั่วครับ โนสาย เอ้ยแต่ละคน อืม น่ะน้ำให้ช้างกินแล้ว ทีมงานคุณภาพครับ ทีมงานคุณภาพ บริการทุกระดับต้องอยู่กับชื่นก่อนนะ ให้น้อง ใกล้ชื่นไม่ได้ครับ ไม่หนาวครับอากาศทำงานไปก็โอเคละ มีเพื่อนทำงานมันโอเคดี1 2 3 4เฮ้ยเสียงอะไรวะตุบตับตุบตับ ฮะ จะไปเก็บบักบัวป้าซุ่มนี่ขึ้นใจแถววะ ไปเก็บบักบัวพะนะ บัววะ มานี่ได้ซอยเก็บเฮ้ย ถอย นักเลงเนี่ยฮะเฮ็ดหน้าเฮ็ดตานี่ ฟังคำพอเว้าแน่